สวัสดีครับ ผมธารัชรับดูลายมือผารัตพนุกรรม ก็พบกับทุกท่านอีกเช่นเคยนะครับผม วันนี้ผมจะมาทำนายดวงชะตาคนเกิดราศีเมถุนในเดือน ธันวาคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับผม ก็เริ่มเปิดไพ่เลยนะครับ ไพ่ใบแรกได้เดทครับ ขนลุกขนพองสยองเกล้าแต่ว่าจริงๆแล้วไพ่เดท ถ้าผมพูดนะผมให้ความดีมากกว่า ใบอื่นที่ดีหลายเท่านะถ้าเดทปรากฏ นะ เพราะว่าจริงๆแล้วจะบอกว่าราศีพฤษภมันคืออะไรราศีพฤษภมันคือเรือนการเงินของโลกอันนี้ผมพูดพฤษภก่อนอย่าเพิ่งงงพฤษภมันคือเรือนการเงินของโลกของประเทศ พูดง่ายๆคือทำนายว่าเศรษฐกิจโลกจะเป็นยังไงการเงินของโลกจะเป็นยังไงหรือว่าการเมืองรวมการเมืองด้วยของโลกเพราะการเมืองมันก็เกี่ยวกับเศรษฐกิจของโลกจะเป็นยังไงต้องดูราศีพฤษภเพราะเมื่อกี้คลิปที่แล้วไปดูราศีพฤษภ ไม่ดี ค่อนข้างไม่ดีทีเดียว แต่ว่ามันได้อะไรอันนี้ผมเงียบไปก่อนไปดูเอง จึงบอกว่าไพ่เดท จริงๆเนี่ยเราต้องพูดก่อนว่าราศี เมถุนเนี่ยหรือว่าที่ทำนายเนี่ยเมถุนเนี่ยมันเป็นไอ้นั่นเขาเรียกว่า เรือน คมนาคมเทคโนโลยี หรือเราเรียกว่า ยุคสมัยนี้เนี่ยเรือนการเงินเทคโนโลยีของโลกของประเทศก็ได้ เขาเรียกว่ายุคสมัยนี้เนี่ยถามว่าการเปลี่ยนแปลงอะไรต่างๆมันเร็วมากและอย่างหนึ่งคือการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้นมีเทคโนโลยีใหม่ๆมันต้องดูเรือนราศีเมถุนเนี่ยแหละ มันต้องดูราศีเมถุนก็คือเรือนแบบนี้คือระดับโลกนะไม่ใช่ดูแต่ละคนจึงบอกว่าถ้าใครที่ฉลาดก็จะอาศัยจากที่ผมทำนายเนี่ยมาอิงกับ โลกใบนี้แล้วก็เข้าตามทันยุคทันสมัยเพราะผมค่อนข้างถนัดในการทำนายเรื่องแบบนี้ว่าโลกต่อไปจะเป็นยังไงว่าทำแบบไหนหรือทำทันเทรนแบบไหนเทรนแบบไหนต่อไปอนาคตจะทำอย่างไรสำหรับแต่ละบุคคลก็ทำนายได้ผมค่อนข้างถนัดเรื่องนี้หรือว่าจะทำนายส่วนตัวยิ่ง อะไรแล้วแต่นั่นก็อีกหลังใหม่แต่ว่าอย่างหนึ่งคือราศีเมถุนเนี่ย เป็นดาวคมนาคมดาวเทคโนโลยีเพราะฉะนั้นจึงบอกว่าถ้ามีอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆเกิดขึ้นแล้วได้เดทแบบนี้เนี่ย อะไรใหม่ๆหรือว่าการปฏิวัติการเปลี่ยนแปลงมันมักจะมา และไพ่นี้คืออดีต มันสามารถทำนายอดีตไกลโพ้นหรืออดีตที่เกิดขึ้นเมื่อ สองสาม เดือนได้ แม่นยำ แต่ถ้าไกลโพ้นอาจจะยิ่งแม่นยำเพราะทำไมเพราะมันเกิดขึ้นมาแล้วมันเลยทำนายได้แม่นยำไง จึงบอกว่า ที่ผ่านมาเนี่ย อะไรมา การเปลี่ยนแปลงเริ่มมาแล้วนะ อะไรมา คือ คนที่ทำเกี่ยวกับ อินฟูเน็ตเน็ตไอดอลหรือแม้กระทั่งการทำเดี๋ยวนี้ถามว่าพวกทีวงทีวีหนังสือพงหนังสือพิมพ์ อ่ะทีวีหมายถึงทีวีบ้านนะแทบจะขายไม่ออกแล้วไอ้พวกขายทีวีในห้างอ่ะ ขออนุญาตพูดตรงๆนะ แทบจะไม่มีใครดูแล้วไม่มีใครซื้อแล้วเพราะว่าคนก็ดูพวกสมาร์ทโฟนออกไปที่ไหนก็มีแต่คนดูสมาร์ทโฟนใส่หูอะไรยังไงบนรถไฟฟ้าอะไรต่างๆ และในบ้านเดี๋ยวนี้ผมแทบจะไม่ได้ดูทีวีบ้านเลยนะก็เปิดพอขึ้นเตียงผมก็กดดู YouTube อะไรอย่างนี้นะนี่แหละคือโลกยุคใหม่แบบนี้แล้วถามว่าไม่มี YouTube ดูอะไร ก็ TikTok อะไรประมาณพวกนี้ ก็จะมีอะไรวนอยู่กับพวกโซเชียลมีเดียเพราะว่ายุคแบบนี้การมาของโลก ยุคใหม่และต่อไปมันก็จะมาใหม่เรื่อยๆมาใหม่เรื่อยๆซึ่งถามว่า ยุคเก้าที่มาเนี่ยเพราะมันหมายถึงว่าเทคโนโลยีอะไรใหม่ๆมันคือยุคเก้าตามที่ผมเคยบอกในคลิปหลายคลิปที่แล้วเพราะว่าใครตามผมใครรู้จักผมเนี่ยก็จะต้องรู้จักยุคเก้าด้วยว่าฮวงจุ้ยยุคเก้าเป็นยังไงโลกยุคเก้าเป็นยังไง ยุคเก้าเนี่ยคือยุคเทคโนโลยีไลฟ์สไตล์แล้วก็โลกของคนยุคใหม่ รวมถึงบิตคอยน์ <laughs> พวกนี้จะมาแล้วก็อย่างหนึ่งคือเรื่องเกี่ยวกับสุขภาพเทรนด์สุขภาพ เรื่องของจิตวิญญาณพวกคนชั่วพวกคนที่ทำอะไรชั่วๆก็จะถูกเปิดโปง ผมใช้คำนี้นะผมไม่อยากบอกใครมากนะจึงบอกว่าเนี่ยแหละคือสิ่งที่จะมา ซึ่งผมก็อธิบายความหมายของใบนี้ไปพอสมเขปแล้ว เดทเนี่ยคือแบบนี้เลยเห็นไหมว่า เทพแห่งความตายเดินมาจริงๆมันตายเกลี้ยงเลยนะเห็นไหม ขนาดนักบวชที่ว่าเป็นพระไม่รู้พระจริงพระปลอมนะมาหยุดเดทคนนี้บอกว่าหยุดเถอะอย่าไปฆ่าใครเขาเลย ก็เดินผ่านแล้วก็เอาชีวิตของพระคนนี้ไปด้วยก็คือหยุดไม่อยู่อยู่ดีถึงบอกว่าดวงมายังไงก็หยุดไม่อยู่ดวงจะมาเหมือนกับดาวมฤตยูอ่ะมาถึงอะไรมาล่ะ ที่ว่ามีปัญหาอะไรยุคไอ้นั่นน่ะ ผมไม่พูดนะเดี๋ยวโดนเล่นนี่ ที่ว่าปีอะไรอ่ะหนึ่งสองไม่พูดนะ มันคือการมาของยุคใหม่โทรเลขก็มายุคนั้นน่ะเออผมพูดผมขอพูดหน่อยนึงนะโทรเลขมาทุกอย่างเป็นไปหมด การมาของสมาร์ทโฟนด้วยอืมใช้คำนี้ เพราะฉะนั้นจึงบอกว่ายังไงก็ ยุคเก้ามาเนี่ยอะไรเปลี่ยนแปลงใหม่ๆมันต้องมายุคเก้าถามว่ามันเริ่มเมื่อไหร่หลายคนยังไม่ได้ดูคลิปผมพูดเปรยๆให้ไปดูเอง จึงบอกว่ายุคเก้าเนี่ยมันเริ่มต้นตั้งแต่ปีนี้แหละปีนี้ตั้งแต่เดือนมกราก็คือปีสองห้าหกเจ็ดเดือนมกรากุมภาเนี่ยมันมา ก็คือเต็มเต็มที่นี่คือผ่านไปหนึ่งปีแล้วถ้าเกิดหมดปีนี้ก็ครบหนึ่งปีพอดีมีทั้งหมดกี่ปียี่สิบปีครับ ก็คือมันมีเวลายี่สิบปีที่ภายในยุคเก้าคุณจะค้นขวายหาสิ่งที่ดีมีประโยชน์ต่อตัวคุณ นะครับผม และไพ่ใบนี้ถามว่ามันทำนายสามเดือนไพ่ใบที่สอง สามเดือนก่อนนะก็คืออดีตสามเดือนไพ่ใบที่สองก็คือปัจจุบันปัจจุบันก็คือ เดือนธันวาคมนี้อนาคตก็คือไพ่ใบที่สามอนาคตที่ถัดจากเดือนธันวาคมเป็นต้นไป นะครับผมสามเดือน อ่าเรามาเพิ่มเรามาอันนี้ผมจะบอกว่าจริงๆราศีเมถุนผมพูดไปเยอะแล้วนะแต่ถ้าเรามาดูพื้นดวงราศีเมถุนประจำตัวคนกันบ้างว่าเป็นยังไง จริงๆราศีเมถุนเนี่ยดาวเทคโนโลยีมันก็บอกว่าราศีเมถุนเป็นคนแปลกเพราะว่าดาวเมถุนเนี่ยมันเป็นคนแปลกอยู่แล้วคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านบางคนอ่านหนังสือพลิกจากซ้ายไป <laughs> ไม่รู้พูดผิดหรือเปล่านะก็คือพลิกพลิกไปอย่างที่บางคนอ่านจากหน้าเขาเขาต้องอ่านจากหน้าไปหลังอ่ะแต่ไอเมถุนเนี่ยมันมันอ่านจากหลังไปหน้าลองอะไรแปลกๆใหม่ๆคิดอะไรพลิกพิลึกพิลึกไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ยคือลักษณะราศีเมถุน แล้วราศีเมถุนผมจะบอกว่าไอ้พวกแปลกๆไอ้พวกที่มันคิดอะไรไม่เหมือนชาวบ้านเนี่ย มันเก่งนะ เหมือนกับคุณ คุณใช้คำนี้เขาใช้มือขวาเขียนหนังสือใช่ไหมแต่ไอ้ราศีเมถุนเนี่ยบางคนนะมันใช้มือซ้ายเขียนหนังสือ ไอ้พวกนี้อัจฉริยะหมดแล้วมันก็อารมณ์แปรปรวนด้วยอารมณ์แปรปรวนมาก คือจะบอกว่ามันคิดไม่เหมือนชาวบ้าน มันอารมณ์แปรปรวนมันอารมณ์ศิลปินบางวันมันมันไปพัทยา แล้วจู่ๆพาครอบครัวไปสมมติมันพาครอบครัวไปด้วยแล้วมันก็ขับไป ภูเก็ตเฉยเลยครอบครัวบางทียังไม่ได้เตรียมตัวเลยนะที่จะไปภูเก็ตก็บอกว่าเดี๋ยววันนี้ผมจะไปภูเก็ตก็ขับไปเลยภูเก็ตครอบครัวงงตายเลยจะไปภูเก็ตนึกๆจะไปภูเก็ตก็ไป แล้วก็ครอบครัวที่ไม่รู้อิโหนอิเหน่ก็ต้องไปภูเก็ตกับไอ้ราศีเมถุนที่มันขับไปภูเก็ตเนี่ยคือลักษณะราศีเมถุนหลายคน ไม่ใช่หลายคนนะเกือบทุกคนแบบดีไม่ดีทุกคนด้วยอันนี้ผมไม่รู้เหมารวมหรือเปล่าจริงๆราศีเมถุนเนี่ยเป็นคนที่ อ่าอย่างที่เราเป็นคนคู่สองคนคนคู่แล้วคำว่าเมถุนมันหมายถึงเสพเมถุน เพราะฉะนั้นราศีเมถุนจริงๆแล้วจึงเป็นคนมีเสน่ห์ มีเสน่ห์ในที่นี้หมายถึง ต่อให้เขาไม่ได้ตั้งใจมันก็จะมีเรื่องที่เกี่ยวกับเรื่องชู้สาวเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยจึงแบบว่า ราศีที่ทำกรรมเกี่ยวข้องกับ สิ่งข้อสามารถที่สุดก็คือราศีเมถุน เพราะฉะนั้นถามว่า ข้อที่ผมจะให้ไปเดี๋ยวก่อนที่จะพูด ราศีเมถุนทำกรรมข้อสามได้มากที่สุดคือศีลข้อสาม เพราะว่ามันจะมีเสน่ห์มากๆจนกระทั่งที่สาวๆเจ้า หรือหนุ่มๆทั้งหลายเข้ามา จีบจนหัวกระไดบ้านไม่แห้งเสมอ จึงทำให้ตัวเองเนี่ยยับยั้งชั่งใจไม่อยู่ และอย่างหนึ่งคือพอเวลาที่คุณไปมีอะไรกับสาวๆหนุ่ม มันก็มักจะหัวใจโลเล เพราะความโลเลของตัวราศีเมถุนเอง ก็มักจะไปจับปลาสองมือ จับปลาสามมือ จับปลาสี่มือ อยู่ร่ำไป จนกระทั่งที่ทำให้มีปัญหาตีกันหรือมีปัญหาทะเลาะกัน อยู่ร่ำไปเหมือนกัน เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าต้องควบคุมใจของตัวเอง เพราะฉะนั้นจึงบอกว่าไอ้เรื่องของการงานการเงินยิ่งไม่ต้องพูดถึงเลย ถ้ายังยังคุมเรื่องไอ้ไอ้ไอ้นั่นไม่อยู่ ไม่อยากพูดนะว่าไอ้ไหน เพราะฉะนั้นถ้าคุมคุมไม่อยู่เนี่ย เรื่องการเงินการงานก็จะมีปัญหาตามไปด้วย จึงบอกว่าอย่างเดียวที่คุณต้องคุมไว้อยู่ไม่ใช่เรื่องของไอ้นั่นไอ้นู่น คือเรื่องของใจตัวเอง ถ้าคุมอยู่ก็คือการนั่งวิปัสสนากรรมฐาน การฝึกกรรมฐานฝึกสมาธิ หรือสวดมนต์อะไรก็ได้ที่ต้องอยู่กับธรรมะ ถ้าคุณมีธรรมะ ราศีเมถุนก็จะร่ำรวยและประสบความสำเร็จในเรื่องของทุกๆเรื่องในที่สุด จึงบอกว่าถ้าคุณมีศีลมีธรรมนั่นแหละถึงจะประสบความสำเร็จ นั่นเองสำหรับราศีเมถุน ราศีเมถุนจริงๆแล้วเป็นผู้คนเก่งแหละ ผมใช้คำนี้ เพราะมันคือดาวเทคโนโลยี พวกนี้หัวไบรท์ครับ เป็นคนฉลาด เป็นคนเก่ง ผมจะบอกว่าส่วนใหญ่มักจะทำงานในองค์กรใหญ่ๆก็มี เป็นคนที่ แต่ผมจะบอกว่า อันนี้ไม่ได้ด่านะ ส่วนมากเราจะเห็นราศีเมถุนเนี่ย ไม่ค่อยมีวิสัยทัศน์ในการเป็นเจ้านายเท่าไหร่ แต่มันก็มีนะเป็นเจ้านาย แต่ผมเห็นเลยส่วนใหญ่ มักจะเป็นหัวหน้าในบริษัท หรือยังไงคุณก็ต้องเป็นลูกน้องเขาอยู่ดี ส่วนใหญ่จะหาเป็นเจ้านายคนได้น้อยมาก เจ้านายคนในที่นี้คือเป็นเจ้าของบริษัทอะได้น้อยมาก ยกเว้น คุณจะมีดวงวันเดือนปีเกิดที่มันโอเคจริงๆ คือมีวันเดือนปีอย่างอื่นที่มันโอเค เพราะราศีเมถุนทำไมถึงเป็นคนคุมอะไรที่เป็นหัวหน้า เขาเรียกว่าเป็น เป็น เป็นเจ้าของบริษัทจริงๆไม่ได้ เพราะว่าสมมติให้คุณมานั่งเฝ้าให้คุณมานั่งอะไรเงี้ย ไม่อยู่อ่ะ มันดูไม่ล่า มันดูไม่ได้ มันทำไม่ได้ เพราะว่าอารมณ์ในตัว มันแปรปรวน เดี๋ยวคุณก็ต้องขับรถออกไปเที่ยวละ เดี๋ยวคุณก็อยู่ไม่ติด ประมาณเนี้ย อืม เพราะฉะนั้นเรื่องความรักเรื่องอะไรต่างๆ มันมักจะไม่ประสบความสำเร็จสำหรับราศีเมถุน เพราะอารมณ์ แก้อารมณ์ตัวเดียวทุกอย่างรุ่ง เอ่อ แต่ว่าเป็นคนเก่งนะ จบไปแค่นี้ จริงเดทเนี่ย การเปลี่ยนแปลงมันมา มันมาชัวร์อยู่แล้วสำหรับสำหรับที่ผ่านๆมา เอา เอาไม่ต้องนานนะ เอาที่ผ่านๆเมื่อสามเดือนก่อน สามเดือนก่อนถามว่า ถ้าเดทขึ้นเนี่ย ยังไงนะ การเปลี่ยนแปลงมาอยู่แล้ว และเกี่ยวกับเทคโนโลยีของคุณด้วย สมมติว่าคุณทำสตาร์ทอัพ สมมุตินะ ยังไงนะ มันจะมีเรื่องทำให้คุณเนี่ยแย่ก่อน เพราะว่าทำไม เพราะว่าท้องฟ้าสีทองมันกำลังจะเกิดขึ้นเป็นแสงอาทิตย์ อ่ะ สมมติว่าบางคน บางคนไม่เหมือนกันนะดวงอะ แต่ต้องโดน retire ออกจากบริษัท แต่ว่าคุณไปเริ่มใหม่ที่ใหญ่กว่าเดิม รุ่งกว่าเดิม แปลกใหม่กว่าเดิม หรือบางคนมันเจอเรื่องแจ็คพอตจริงๆที่ทำให้แบบร้องไห้โฮเลยอ่ะ มันแย่เลยอ่ะ แต่ว่ามันจะมีอะไรบางอย่างบางอย่างที่ทำให้เกิดฟ้าใหม่ ที่ดีกว่าเดิม แต่ตอนแรกคุณต้องเจอเรื่องกระอักเลยนะ ใช้คำนี้ และอย่างหนึ่งคือเรื่องการลงทุนเรื่องการงาน ผมจะบอกว่าเกี่ยวข้องกับธุรกิจ เกี่ยวข้องกับอะไรใหม่ๆนี่แหละ ถ้าคุณลงทุนเกี่ยวกับเทคโนโลยีสมัยใหม่ ซึ่งผมก็จะบอกนะว่า แหม บิตคอยน์ หรือพวกอีเทอร์อีเธอเรียมก็ได้ ถ้าใครถือตั้งแต่สามเดือนที่แล้ว ยังไม่ขาย อ่ะผมพูดแค่นี้นะ อ่าไพ่ใบนี้สิบไม้เท้าครับ สิบไม้เท้าห้าวสุดๆ ไม่ใช่ ไพ่ใบนี้คือเก้าไม้เท้าครับ เก้าไม้เท้าเนี่ย จะบอกว่าช่วงเดือนธันวาเนี่ย จริงๆจะมีงานค่อนข้างเยอะ ไพ่ใบนี้ดูเหมือนแย่นะ จริงๆจะมีงานเข้ามาค่อนข้างเยอะ ทำให้คุณต้องรับมือ ซึ่งเป็นงานที่ท้าทาย ในช่วงเดือนธันวา บางทีเจ็บหนักเจ็บอ่วม ก็เพราะว่าบางทีคุณต้องลุยงานนี้คนเดียวหรือลุยงานหนัก ที่ทำให้คุณเนี่ยได้รับประสบการณ์ อาจจะล้มเหลวก็ได้นะ ใช้คำนี้ ผมใช้คำนี้เลยว่าอาจจะล้มเหลว แต่บางทีถ้าสมมุติว่าล้มเหลวจริงๆ สมมุตินะ ล้มเหลวจริงๆ มันก็จะได้อะไรบางอย่างกลับคืนไป เช่นลูกน้อง เช่น อ่า เขาเรียกว่าประสบการณ์ เช่นเรื่องอะไรต่างๆ แต่มันได้รับกลับ ผมไม่รู้ว่าได้อะไร แต่ว่ามันต้องได้อะ แต่พอหลังจากนั้นรุ่งครับ หลังจากนั้นเนี่ย หลังจากเดือนธันวาคม สิบถ้วย เอ้ย เก้าถ้วย พูดผิด พูดผิด เก้าถ้วยนี่คือหลังจากนั้น ผมจึงบอกนะว่า ผม ผมเห็นว่าหลังจากที่ว่าได้อะไรหรือว่าได้โปรเจกต์งานหรือได้อะไรต่างๆที่จากเดือนธันวา ธันวา หลังจากนั้นต่อให้คุณแพ้หรือว่าย่อยยับ แต่ว่าคุณก็ได้อะไรดีๆ ที่จะมาฉลองชัย ที่จะมีความสุขหรือรวยขึ้นกว่าเก่า ใช้คำนี้ อืม มันได้หลายอย่างนะ ไอ้ไพ่เก้าไม้เท้ากับไพ่เก้าถ้วยนะ คือจะบอกว่ามันมีงานมีอะไรต่างๆให้คุณเข้ามา หรือได้โอกาสใหม่ๆ ได้อะไรต่างๆ ได้ที่ว่าคุณทำงาน แต่ไพ่ใบนี้ไม่ใช่ไพ่สบายๆ แต่หลังจากนั้นน่ะ คุณจะสบายเอง ผมพูดเปรยๆง่ายๆแบบนี้ จบไปแล้ว ใครที่ต้องการดูลายมือไพ่ยิปซีกับผมติดต่อทักไลน์ดีมาได้ที่ไอดีทาระสองของผมเป็นหมอดูลายมือไพ่ยิปซีนะครับผมให้เป็นหมอดูโงเ่เฮงด้วย ผมดูศาสตร์การทำนายทายทักลายมือ ก็ศาสตร์ลายมือและศาสตร์ไพ่ยิปซีศาสตร์โงเ่เฮงสามอย่าง หรือจะดูอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้ เวลาดูก็ทักไลน์ดีใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube หรือจะ Line oa ใต้ข้อความด้านล่างคลิป YouTube ไลน์ดีเป็นไลน์ ทักสองหก Line oa เป็นลิงก์นะครับแค่ทักลิงก์มันก็เด้งเข้ามาเป็นช่องทางธุรกิจ มันธุรกิจหน่อยนึงนะ แต่ว่าถ้า จะเอาแบบ add friend มาก็ไลน์ทาสองหกไลน์ทารัสไอ้ไลน์ โอ เอ เนี่ยที่เป็นธุรกิจเนี่ย มันรับได้ไม่จำกัด แต่ว่าถ้าเป็นไลน์ทารัสสองหกเนี่ยมันรับได้จำกัด แต่ยังรับได้อยู่ ดูไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปนะครับ ไม่เหมือนหมอดูคนอื่นทั่วไปแน่ ผมดูสดๆผ่านทางโทรไลน์เต็มที่ผ่านทางโทรไลน์ก็ speakerphone ผ่านทางโทรไลน์สดๆตัวๆนะครับผม ผมมีใบประกาศการจบศาสตร์ Neuro Linguistic Programming แล้วก็ศาสตร์ ลายมือพี่ซีโงเฮงนะครับผมมีใบประกาศ จากสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระราชินีนุธรรม เป็นหมอดูถูกต้องตามกฎหมาย แล้วก็มีศาสตร์ มีมีใบประกาศการจบจากศาสตร์ Neuro Linguistic Programming หรือใบโค้ดนะครับผม ก็ประมาณนี้ก็คือดูผ่านทางตัวไลน์นะครับ มีวิธีหนึ่งคือที่สำนักงานลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบเต็มที่ที่สำนักงานแบบชุดใหญ่นะครับผม ก็ใครต้องการมาที่สำนักงานเห็นตัวกันเป็นๆเลย ให้โค้ดกันยาวๆเลยก็ที่สำนักงานได้ลายมือพี่ซีโงเฮงตัวเลขชุดใหญ่ไฟกระพริบนะครับผมจะเป็นแบบธรรมดาลายมือพี่ซีจังหวัดไม่ใช่ชั่วโมงครึ่งที่สำนักงานตรงแบบนี้จะเป็นแบบที่สำนักงานนะครับผม ก็ขอรอยช่องของที่อยู่มาได้ ใครว่าคลิปนี้ดีคลิปนี้มีประโยชน์กดถูกใจกดแชร์กด subscribe กดติดตามให้ผมเยอะๆเป็นกำลังใจด้วยวันนี้ขอลาเท่านี้เท่านี้สวัสดีครับสวัสดีครับ